เจ้าเอาไปสามอันมันถ้าเราลงรถมาบุเบ็ดอ่ะ
ครับสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเยี่ยมชมนะครับ หมู่บ้านโบราณครับพี่น้อง นะครับ ของตำบลโนนทองอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องนะครับ ตำบลโนนทองมีทั้งหมด 11 หมู่บ้านครับพี่น้องเพิ่นได้ให้แต่ละหมู่บ้านเฮ็ดบ้าน นะครับ โบราณขึ้นมาหมู่บ้านนั้นหนึ่งหลังครับพี่น้องหลังที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เป็น นะครับเป็นบ้านกลาง หมู่ที่ 6ครับพี่น้องตำบลโนนทองนะครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมชมรูปแบบ นะครับ บ้านโบราณ นะครับไทยอีสานพี่น้องนะครับหลักก็จะมี นี่นะพี่น้องนะครับ เป็นบันได ทางขึ้นครับพี่น้องนะครับ เป็นบันได ทางขึ้นบ้านครับ นะครับ หลังนี้จะเฮ็ดเป็นสองพักครับพี่น้องครับนี่นะครับ เป็นสองพัก นะครับ แล้วก็ นะครับ จะมีนอกชานครับพี่น้องนะครับ จะมีนอกชานครับเนี่ยพี่น้องนะครับ มีนอกชานนะครับ นะครับ มีนอกชานนะครับ <coughs> มีบ้านส่วนที่เป็นห้องนะครับ พี่น้องอยู่ห้องหนึงครับพี่น้องครับนี่ นะครับ เป็นบ้านที่มีห้อง อยู่ห้องหนึงนะครับ แล้วก็นะครับที่มีพัก ทางบนอีกพักหนึ่งครับพี่น้องนะครับ พักหนึ่งนะครับ นะครับ บ้านหลังนี้ ออกแบบนะครับ เตา ครัวจะอยู่ด้านล่างพี่น้องเดี๋ยวไปเยี่ยมชม ด้านล่างครับพี่น้องนะครับ เยี่ยมชมด้านล่างนะครับ บ้านของ นะครับ คนอีสานสมัยก่อนก็จะเป็นบ้านแบบยกพื้นสูงนี่แหละพี่น้องนะครับ บ้านแบบยกพื้นสูงนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีครัวนะครับ ครัวหลังนี้จะเป็นครัวอยู่ด้านล่างพี่น้องก็ยกพื้นขึ้นกันพี่น้องเนี่ยนะครับ พื้นก็ทำจาก ไม้ไผ่ครับพี่น้องเนี่ยไม้ไผ่มีเตาอยู่ด้านใน นะครับ มีเตาอยู่ด้านในพี่น้องนะครับ มีเตาอยู่ด้านในนะครับ มีอุปกรณ์การทำอาหารนะพี่น้องนะครับ นะครับ หลักๆก็จะเป็นไม้ไผ่ครับที่ใช้ นะครับ ที่ใช้ในการ สร้างบ้าน ทำเป็นฝานะครับ ทำเป็นฝาบ้านนะพี่น้องเนี่ยนะครับ นะครับ เป็นไม้ไผ่ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็จะมีคอก สัตว์เลี้ยงพี่น้องนะครับนี่นะครับนี่ คอกสัตว์เลี้ยงเลี้ยงไก่พี่น้องนะครับเลี้ยงไก่ นะครับ ก็ทำจากไม้ไผ่แหละพี่น้อง ไม้ไผ่ครับ นะครับทำจากไม้ไผ่ นะครับนี่
เอาไปแล้วสามที่นี่ห้า
นะครับ ข้อดีของบ้านนะครับ โบราณสมัยก่อนก็คือนี่นะพี่น้องนะครับ ลมเย็นพี่น้องนะครับ จะเป็นนะครับ การออกแบบที่ให้ลมมันผ่านได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนะครับ อากาศก็สิบ่ฮ้อนนะพี่น้องนะครับนี่นะครับ เพราะว่ามันนะครับ เพิ่นสิแอ้มพื้นที่ที่เป็นห้องเฉพาะบางส่วนพี่น้องนะครับ บางส่วน ส่วนมากเขาสิเปิดโล่งพี่น้องนะครับ สิเปิดโล่งนะครับ จะเปิดโล่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบ้านฟางพี่น้อง เฮ็ดไว้ให้เห็นรูปแบบว่าสมัยก่อนเวลาเพิ่นนอนนานะพี่น้อง นอนนาเพื่อที่จะนะครับ เกี่ยวข้าวนะครับ เกี่ยวข้าวแล้วก็เอาข้าวมากองลานแล้วก็ตีข้าวนะพี่น้อง มันใช้เวลาโดน เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเฮ็ดที่พักไว้นะครับ สำหรับการนอนนา เพราะว่าอากาศในช่วงเดือนธันวาคม อากาศเย็น อากาศหนาวพี่น้องนะครับ นะครับ นี่คือภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนภาคอีสานครับพี่น้องนะครับ เนี่ย นี่ก็เป็นรูปแบบนะครับ บ้านนะครับ ของชาวอีสานครับพี่น้องนะครับ มีเป็นบ้านยกพื้นสูงนะครับ แล้วก็มีนอกชานครับพี่น้องเนี่ย มีนอกชานนะครับ นะครับ นอกชานนะครับ นี่ก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับนี่นะครับ ว่ารูปแบบนะครับ บ้านทรงไทยเป็นจั่งใดพี่น้อง หลังนี้นะครับ พี่น้อง ประดับด้วยหัวควายนะพี่น้องนะครับ นี่มีประดับหัวควาย หัวควายคาราบาวพี่น้องนะครับ เนี่ยนะครับ หัวควายนะครับเนี่ย